กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเลวัดสุดนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ WarZ StalkerZ นะครับผมคลิปในวันนี้นะครับคนดูเห็นไหมผมได้ยศอะไรมาผมได้ยศ DEV มานะครับผมซึ่งเลได้สุดได้ยศ DEV งั้นแสดงว่า ก็ต้องเลื้อนอีกแล้วนะครับผมมาครับผมก่อนที่เราจะไปเลื้อนกันนะครับผม แอดมินก็ ฝากรีวิวโปรโมชั่นก่อนนะครับผมมาก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะมา ใครอยากตามเลมาเล่นนะครับผมลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยนะครับผมกับ WarZ StalkerZ จะเป็นแนวกอลิกเคไนท์นะครับผม snipe หัวเม็ดเดียวนะโปรโมชั่นก็จะตามนี้เลยนะครับผม กล้องบังไหมอ่ะกล้องไม่น่าบังนะก็คือเติม50 บาทจะเป็น กล่องพร้อมยิง3แบบนะครับผมเป็นปืน LS ไฟนะครับผม QBZ แล้วก็ฟาร์มาร์นะครับผมแล้วก็จะได้รับเป็นเซต50 5เซตนะครับผมก็คือมีมากกว่านี้ไหมอ่ะมีมากกว่าเซต50ไหมไม่น่ามีนะครับผม ส่วนตัวละครก็จะมี150 บาทนะครับผมความสามารถของตัวละครนี้ก็จะวิ่งไว 15% นะครับผมตัวละครนี้นะ แล้วก็มีตัวละครสั่งทำด้วยนะครับผมตัวละครสั่งทำก็คือจะไม่ปรับสถานะนะครับผม500 บาทจะได้รับ1ตัวนะ ความสามารถของตัวสั่งทำนี่ก็คือจะดีกว่าตัวละครโปรโมชั่นนะ ตัวโปรโมชั่นก็จะวิ่งไว15นะครับผมตัวสั่งทำก็จะวิ่งไว20นะครับผมแล้วก็รีเลือด 1% สั่งแล้วไม่สามารถเปลี่ยนโมเดลได้นะครับผม แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับผมเป็นไอเทมฟาร์มบอสนะครับผม มันมีตัวละคร1ล้าน GC ด้วยนะจำกัดแค่15ตัวในเซิร์ฟนะครับผมไปฟาร์มกันนี่ไปฟาร์มกันนะครับผมแล้วก็มี M200 damage 210นะครับผมจำกัดแค่5กระบอกเท่านั้นนะครับผมมีตู้เซฟด้วยนะ จำกัดแค่15ตู้นะครับผม แล้วก็มีไอเทม craft ฟาร์มบอสต่างๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับผมกับ WarZ Scarlet C นะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับผมแอดมินก็ ลง ห้องไหนดีวะ เพนบอลแอดมินก็ได้ทำการเอารหัส dev ให้ผมนะครับผมซึ่งเลวัสุดได้รหัส dev งั้นแสดงว่า <laughs> ขอยัดเหลือเต็มระบบเลยละกันแอดมิน <laughs> มาครับพอดูตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มามันแบ่งเป็น2ห้องเขาดูห้องละ8คนอ่ะผมไม่รู้จะเอาห้องไหนอ่ะก่อนอ่ะผมก็ล่อห้องนี้แม่งก่อนเลย อันดับแรกก็คือต้องเปิดเดี๋ยวนะตอนนี้ผมเปิดล็อกหนอยู่นะครับผม อันดับแรกก็คือ ต้องไม่ให้มันเห็น โอเคเดี๋ยวมันงงแน่มันงงแน่ว่าทำไมผมอยู่ข้างบน เฮ้ย เชี่ยฟังก์ชัน dev ฟังก์ชัน dev ล็อกอย่างมั่วเลยอ่ะ มั่วจัดอะ ถ้าเป็นปืน snipe มันอาจจะล็อกมั่วนะ <laughs> ผมเปิดล็อกหัวอยู่นะตอนเนี้ย โหล็อกมั่วจัดเลยโอ้โห ผมต้องเอาโหมดล็อกหัวออกนะแป๊บนึงล็อกหัวตัวอะไรวะตัว F นะ มาครับ <laughs> ขอโทษแล้วกันขอโทษแล้วกันมึงเป็นแคนเดียวกันมึงเป็นแคนเดียวกันมึงก็กดคืนให้คืนของแล้วกัน <laughs> มันเป็นแคนเดียวกันนะครับผม เฮ้ยมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่เดี๋ยวมึงอย่าไปยุ่งกับมัน มึงอย่าไปยุ่งกับมัน มึงอย่าไปยุ่งกับมันดิโอเค ประมาณนี้ผมแบบโอ้โหผมต้องแกล้งแบบมีขอบเขตนะเดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงนี่
เฮ้ย
ยิงยังไงนี่
ขอ how to หน่อยครับพี่ ผมนอนหัวมุดตู้พี่ยิงผมยังไงครับนี่
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยตัวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเผลอกดไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเผลอ เคมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นแล้วนะ อันนี้อย่าง เชี่ย จะไปไหนของมึงวะมึงจะไปไหนของมึงไอ้ดุกดิก ไอ้ดุกดิกมึงจะไปไหนของมึง เข้าบ้านของฉันไป เข้าบ้านของฉันไป ทีนี้ละคนดูขออนุญาตเซบารูโซกา
เฮ้ย
ยืนเรียง
แม่งเป็นเดอะแฟตเหรอ
กันแบบนี้กูยิงแบบทีแท็กโทเลยนะไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมต้องยิงผมอย่ายิงมันเยอะนะคนดูถ้ายิงมันเยอะเดี๋ยวจะมีคนแปลกหน้ามายิงมันนะ ไม่ดิมันอยู่กันเป็นแคนเดียวกันหมดเลยนี่ว่า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยขอโทษ ขอโทษ ไอเดมอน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 ขอแค่มึงหน่อยไหมนะ ไม่เอาดีกว่า
แล้วมึงถอดจิตหาแม่
ลูกกะลี่อีดอก
เหี้ย ผมต้องยิงเอ้ยผมนี่ไงตัวชื่อว่าดีแม็กด้วยนะคนดูถ้าไม่ยิงตัวละครชื่อดีแม็กเดี๋ยวแม่งเก็บของ ดีแม็กมึงอย่า เก็บของดีแม็ก ดีแม็กมึงอย่าเก็บของมันดีแม็กขอร้องอย่าเก็บของมันน้องขอโทษพี่ขอโทษน้องเองค่อยไปเอาเองค่อยมีตัวอื่นน้องให้มันเก็บของคืนก่อน น้องชาย เดี๋ยวแกล้งพอประมาณพอเดี๋ยวไปเปลี่ยนห้องก่อนเดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้เชี่ยเดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้ <coughs> เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้ ผมแกล้งมันเสร็จแล้วก็ให้ลูกแคนมันเก็บของมันต่อนะ ผมไม่รู้ว่าของมันมีราคาไหมอ่ะจริงๆผมไม่เคยเล่น Scarlet มาเอ้ยไอไม่ใช่ Scarlet ไอ Stalker มาก่อนเนี่ยครับผม โอ้ยห้องเพนบอลเฮ้ยเพนบอล11คนว่ะขอดูเพนบอล11คนเว้ยขอเพนบอล11คนเว้ย12คนเว้ย ขออนุญาตเลยขออนุญาตรับเลย มา มาครับมาครับผมมาครับผมหมูโตมาซิกูรูโตมาซิกูรู มันมี clan ไม่เอ่ยอันดับแรกก็คือต้องเช็คก่อน โอ้นี่เซต50ว่ะ เซต50ว่ะ ไอ้น้อง น้อง ไอ้เชี่ยมึงนอนหมอบอะไรมึงลุกขึ้นมานี่ มึงลุกขึ้นมาดิ ไอ้น้องมึงนอนหมอบอะไรมึงวะ มึงนอนหมอบอะไรมึงเนี่ยลุกขึ้นมา เออ เหรียญหมดเหรียญหมดเว้ยเหรียญหมดเว้ยเหรียญหมดเว้ยจะไปไหน ไอ้ตัวเปล่าไอ้ตัวเปล่า ต้องยิงคนไม่มีแคนก่อนเว้ยคนดู โตมาซิกูรูโตมาซิกูรู โตมาซิกูรู งานเลื้อนงานเลื้อนถนัดงานเลื้อนถนัดเว้ยเชี่ยอันนี้มันอยู่ด้วยกันนะไอ้เนี่ยขออนุญาตแบบ มันอยู่ด้วยกันนี่ เชี่ยมันอยู่ด้วยกันวะอยู่ด้วยกันวะ อยู่ด้วยกันวะผมไม่อยากยิงเซต50ว่ะไม่อยากยิงเซต50ว่ะ ไอ้เหี้ย clan เดียวกันเปล่าวะ อีไม่คนละ clan กันเนี่ยวะ clan เหลืองเหมือนกันอันนี้ E S U T F U T U T F F S เนี่ย อันนี้อีพวก
กูไปทำไมวะ เฮียอยู่กูดีๆเนี่ย
เฮ้ย เอาไงดีวะ เอาดีวะ เอาสักตัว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  เอาสักตัวเอาสักตัวเอาสักตัว เอาไอ้เชี่ยนี่โดนอะไรตายวะ เอาดิ หวานเจี๊ยบ สะใจไหม ขอบคุณครับผมก็คืออย่าคนดูอย่าลืมไป อวยพรวันเกิดด้วยนะเดี๋ยวอีกประมาณ2วันนี้นะผมก็คือผมลงคลิปวันที่14นะครับผมแอดมินเกิดวันที่16นะประมาณ16ไม่ก็17เนี่ยแหละครับผม ก็คืออย่าลืมไปอวยพรวันเกิดแอดมินสต็อกเกอร์ด้วยนะ เข้าไปในบ้านดิเข้าไปในบ้านดิเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านดิน้องชาย น้องชายเข้าไปในบ้านดิ น้องชายหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเว้ย โอ้ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านแล้วโดนอยู่ในบ้านแล้วโดน อยู่ในบ้านแล้วโดนมึงเอามึงอีกตัวเยอะมึงอีกตัวปะ หวานเจี๊ยบ มันไม่สังเกตเลยเหรอว่าใครยิงมันวะเอาดีๆห้องนี้มันดูมึนๆจังเลยนะ เฮ้ยเอางี้สงสัยผมเอางี้คนดูผมคิดอะไรออกละ
เป็นเหี้ยนะ
คนดูผมคิดอะไรออกแล้วเว้ย ต้องยิงตัวใดตัวหนึ่งตัวแบบยืน
คุยอะ
ไอ้เหี้ยสิ
ยิงตัวเดียวเลยเว้ยคนดูเดี๋ยวมันจะรู้
อ่าไอ้สัส
เอาตัวที่พูดมาเยอะๆก่อน
คุยคุยคุย
ไหนใครด่าพูดใครพูดคุยวะ
ดูดิ
L L S ใช่ปะ L S ใช่ปะ L S L S เอาตัวนี้ก่อน ก็คือถ้าผมเห็นไอ้ตัวนี้เกิดผมจะยิงมันอย่างเดียวผมจะดู reaction มันนะ จะดู reaction มันนะครับผม L L S มันเกิดเมื่อไหร่ปุ๊บมันโดนผมเมื่อนั้นอ่ะ คือขอโทษน้องชายด้วยน้องชาย love ก็คือเองเปิดไมค์คนเดียวน้องชาย L S L S L S อยู่ไหนวะ L S นี่ไงน้อง L S L S L S น้องชาย love มันไม่มีคนสงสัยหรอกมึงก็ต้องสงสัยตัวแรกหรอวะน้องชาย น้องชาย love น้องชาย love ไอ้ชี้ยน้องชาย love ยืนนิ่งๆดิ น้องชาย love ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆน้องชาย love น้องชาย love อยู่นิ่งๆดิน้องชาย love รอแล้วรอ L S ต่อเกิดต่อรอ L S L S เกิดต่อ เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้จักเดี๋ยวแม่งรู้จักถ้ายิง3ตัวมันน่าจะรู้สึกตัวได้แล้ว ถ้ายิงรู้เดี๋ยวมันเกิดไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงหิวเซต50หรอมึงหิวเซต50หรอเดี๋ยวมึงตาย
หิวหิวเพื่อนหิวหิว
L S อยู่ไหนวะนี่ไง
หิวมึงตายอ่ะ
L S L S
หิว
L S L S น้องชายเลิฟ
หิวก็ขึ้นไปดิ
กำลังขึ้นไปเนี่ย
น้องชายเลิฟน้องชายเลิฟ
โดนเหี้ยอะไรยิงหนัง
น้องชายเลิฟ มันมีอาการแล้วคุณดูมีอาการแล้วมันมีอาการแล้ว น้องชายพี่ขอโทษน้องชาย ไอ้ เอาแม่งตัวเดียวมึงไม่มีแคร์นะมึงไม่มีแคร์นะ เนี่ยว่ามันเกิดไหนวะ L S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  เจอแล้วน้องชายจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนน้องชายเลิฟ ดูมันเกิดมารอบเนี้ยมันด่าผมแน่อะจริงถ้ามันเกิดมารอบเนี้ยมันด่าผมแน่ เกิดมารอบเนี้ยมันด่าผมแน่แค่นั้นนะหาก่อน L S อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง L S ยังไม่ร้อนไอ้สัตว์ไม่ร้อนเหรอไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อนเหรอเดี๋ยวกูจะทำให้มึงร้อนเองน้องชาย โอ้ยของกู โอ้ยของกู เฮ้ยของกู
ไอ้ ว้า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันร้อนแล้วเนี่ย ดู ไอ้มอนนี่ขออัดตัวนะอัดตัวพอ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 ที่เหลืออัดตัวแม่งหมดเลยไหม เฮ้ยมันอยู่ในโพสใช่ไหม
เฮียเบอร์12อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันด่ากันแล้วมันด่ากันแล้วมันด่ากันแล้วไอ้เหี้ย แต่เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยดิ ขอเหลือเต็มบบเลยแล้วกันนี่หรอไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไอ L S L S L S อยู่ไหนวะ L S L S L S มันยังไม่ออกเลยเว้ยแอดมินทักมาหรือเปล่าวะเอาซะคนร้องเลยนะบางคำ ไม่ร้องก็ให้มันรู้ไปแอดมินไม่ร้องให้มันรู้ไป เอาเอ็นร้องเอ้ยดิร้องเอ้ยคนดูผมว่านะมันเกิดมารอบเนี้ยมันด่าผมแน่ ไอ้เชี่ย รอดูรอดูรอดู แต่ผมไม่อยากเลื้อนแบบเลื้อนแบบยิงทุกคนเลยเงี้ยแอดมินเดี๋ยวแอดมินด่าผมตายแน่ถ้าคนไหนแบบใส่เซต50อะไรเงี้ย ไม่อยากทำไงเดี๋ยวหามันก่อน LS อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง เอาดิเอาดิ LS LS มึงกูจะทำมึงร้องเนี่ย
กำลังมาได้
LS มอบไว้มอบไว้ เดี๋ยวแกล้งคนในโพสต์ก่อนเพราะยิงอัดตัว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 เฮ้ย อัดตัว
เฮ้ยไอลีไอควาย
พ่อตายเหี้ย
เอาไอ้มินบอกน้ำบอกชื่อกูเหรอ ไอ้
ออกมาดิ
เหี้ย ไอ้ส่วนไอ้มินบอกมันบอกชื่อบางคนแล้วเว้ยมันบอกชื่อบางคนแล้วเว้ย สงสัยจะ
เหี้ยเลไอ้เลขสิบนะไอ้สัตว์เล่นหน้าหีนะทองจิตมายิงกูลูกดอก
โอ้แต่
มึงเบียวที่อะไรกันวะ
เดียวแม่มึงอ่ะ
เอา
เดี๋ยวพ่อมึงเนี่ย
เนี่ยอัดตัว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  ไม่อยากยิงวะไม่อยากยิงวะ คนไหนที่มีเซต50หรือเซตใหญ่ๆเงี้ยผมไม่อยากยิงตายอ่ะดูจริงๆถ้าคนไม่มีแคนเนี่ยผมซัดร้องอ่ะคนไหนไม่มีแคนผมซัดร้องอ่ะ ขออนุญาตเปิดตัวก่อน ขออนุญาตเปิดตัวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ต้องยิงอย่ายิงกู
หาไม่เจอแล้ว หาไม่เจอแล้ว หาดิหาดิหาดิสัตว์หาดิ หาดิ หาดิสัตว์หาดิ หาดิ เฮ้ยอัดตัว เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะหลบหาพ่อมึงเหรอ
เนาะ เปิดตัวกันเปิดตัวกันเปิดตัวกัน
เฮ้ยมึงโปรปะเนี่ยไอ้เหี้ย ถามจริงมึงโปรปะเนี่ย
ขออนุญาตบนหลังคาเลยกัน เฮ้ยแป๊บนึง กดผิดก็ผิด ประเด็นผมเดินผ่านบนหลังคาตอนนี้คือผมเปิดปิดล้องหนเปิดล้องหนอยู่นะ ดูนี่มันขึ้นบนหลังคาได้ป่ะมันขึ้นได้ป่ะนี่มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมหลังคาอันนี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ป่ะถ้าหรือว่ามันตั้งโล่ขึ้นได้วะ เอาย่อมันขึ้นได้มันขึ้นได้อ๋อมันขึ้นได้ ขออนุญาตแอบเลยกัน
เราคนเดียวจ้า
มันลงมาหาผมแล้วมันลงมาหาผมแล้ว
แล้วมึงไม่ยิงมันบ้านอะไรโง่
เชี่ย
บนบ้านโปรไอ้เหี้ยมันเหมือนโปรเลยสัตว์วิ่งมาไปวิ่งมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งนะครับผม มาครับผมรอบนี้จะเล่นดีๆเลยนะครับผมมาขออนุญาตแบบปิดล่องหนนะครับผมแล้วก็กด F7 โอเค มาครับ ไปไหนแล้ววะไม่ได้ดูด้วย อุ้ย อยู่ไหนวะ คุณโดนจากไหนยิงวะเนี่ย ถอยก่อน อันตราย มันเข้าโพสมาหากูแน่กูบอกแล้วกูว่าแล้วมันเข้าโพสมาหากูแน่ หรือว่าไม่เข้ามา มันไม่เข้าเว้ยมันไม่เข้าโพสเว้ยเชื่อมันไม่เข้าโพสเว้ย อยู่ไอ้นี่ไงกูเจอละกูเจอละ โอ้ย เออเฮียใครช่วยกูวะ ใครช่วยกูวะ อาจารย์เอ๋ มาครับ กูรู้สึกว่าลางไม่ดีละลางสังหรณ์ไม่ดีละ เฮ้ อุ้ยเชี่ยแม่งยิงหัวกูด้วย ขอโทษน้อง เอ้าเอาตัวไม่นึงไป น้องชายขอโทษน้องชายพี่ขอโทษขอโทษพี่เล่นไม่เก่งน้องขอโทษขอโทษ น้องชายพี่ขอโทษได้ไหมเล่า ผมมาชาร์จกัน เฮ้ยปึ๊บปึ๊บ ขอตั้งโลก่อนตั้งโลก่อน ตั้งโลก่อนไปไหนวะ ไปไหนหมดแล้ววะ ไปไหนหมดแล้ววะเนี่ยเชี่ย ไปไหนหมดแล้ววะ ปิดฟังก์ชัน เฮ้ย กูโดนจากไหนกูโดนจากไหน เล็ง เฮ้ย เฮ้ย เขาสุดเฮ้ย เขาสุดตรงไหนมันใหม่หัวกูวะ มาครับ เฮ้ย เฮ้ยมีกระสุน กูเจอละ กูเจอแล้วไอ้สัตว์ กูเจอละ หมดยัง เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ เฮ้ย นี่แน่ กระทืบกูเหรอ เฮ้ย ใครแม่งเล็งกูอีกละ มันเล็งกูจากไหนวะ มันเล็งกูจากไหนอะ เอ๊ะมันเล็งกูจากไหนวะ เจอละกูเจอละอย่าให้กูต้องล่าแค่นั้นละ อย่าให้กูต้องล่า ไปเว้ย เอ้า กูโดนสอย ก็ประอ๋อข้างหลังนี่ไงก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมเลยขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกแน่ <laughs>